สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้สาวดอยจะพา ดูพาชมพาเลาะพาแอวที่ไหน ตามสาวดอยมาเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้สาวดอยจะพามาสอยมะขามน้อย ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดไม่ค่อยอะไรหรือว่าอาจจะ ไม่ใกล้เนาะเพราะว่าไม่มีคนถือกล้องให้ แต่ ถ่ายกันไกลๆอย่างนี้แหละพอดีเนี่ยก็มีเสียงเพื่อนบ้านคุยด้วย มันอยู่ใกล้บ้านเขา ปะ ไม้เศร้าหนึ่งอัน เป็นมะขามมะขามดิบ ไม่รู้ว่ามันถึงมันถึงหรือเปล่าเราไม่เห็นหรือเปล่าเนาะ เนี่ยต้องสอยกันอย่างเงี้ย แต่ว่ามัน มันจะเริ่มแก่แล้ว เห็นไหม อยากกินน้ำพริกมะขาม ตอนนี้เราก็ถือ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปล่อยถุงไว้นี่แหละ เดี๋ยวเราจะสอยให้มันร่วงลงพื้นไปเลย ก็มี หน่วยแก่ๆอ่ะสอยไปสอยไป อันนี้เอามาทำเอามาจิ้มแม่นทำน้ำปลาหวานหรือว่าพริกเกลืออร่อยนะ มาจิ้มกะปิก็อร่อย อันนี้เป็นมะขาม ไม่รู้มะขามหวานหรือมะขามเปรี้ยว แต่ว่าถ้าถ้ามันยังไม่ ถ้ามันยังไม่สุกเนี่ยมันจะมันจะเปรี้ยวหมดนะ เดี๋ยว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 จะไปขอมะขาม เดี๋ยวจะไป ที่ข้างบ้านสาวดอยต้นมันสูงอะ พอต้นมันสูงมันสอยไม่ได้ ต้นมันสูงสอยไม่ได้ก็เลยต้องมาเอาของของเขานี่แหละ แต่คิดว่าสาวดอยไม่รู้ว่าสาวดอยตั้งกล้องมันไม่รู้มันถึงหรือเปล่านะ ถึงอยู่เห็นอยู่เนาะ เห็นอยู่นะ มันไม่มีคนถือกล้อง ไม่มีคนถือกล้องเดี๋ยวซูมให้ดู ซูมได้ไหมนะ มา ถอยไปถอยไป ไม่ต้องขอรุ่นนี้ เขาไม่ได้หวง เยอะแยะ โอ้โห หักเลยนี่ อันนี้ถ้าถ้าเราจะเอาไปตำตำน้ำพริกเอาอันนี้แตกหักเลยแหลก ถ้าจะเอาไปตำน้ำพริกเราต้องแกะเมล็ดมันออก แต่บ้านรุ่นนี้ ไม่ต้องตำน้ำพริกหรอกสาวดอยว่านะจิ้มพริกเกลือเอาดีกว่า แต่แถวนี้ขี้เกียจทำ นี่ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวตั้งกล้องมามุมมุมใหม่มุมใหม่ เดี๋ยวจะเปลี่ยน เออ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้หน่อย มันจะมันจะต้นมันจะต่ำๆเตี้ยๆหน่อย เห็นเนาะ มันจะทำให้ให้เห็น มันก็จะเห็นอยู่ โอ้ย แต่สาวดอยว่านี่มันไม่ต้องใช้ไม้ก็ได้มั้ง ไหนลองกล้องมาใกล้ๆสิ สอดว่าอันนี้ อันนี้แขนแขนสาวดอยเอาอยู่เห็นไหม แขนสาวดอยเอาอยู่นะอันนี้ เดี๋ยวเก็บเก็บเอา เออโอเค นี่ เก็บเอาฝักเล็กฝักน้อยเห็นอยู่เนาะ ฝักเล็กฝักน้อยเอามาให้หมดป้าถั่วน้ำมดแดง ทำไมแต่มดแดงหวงมะมะมากมะม่วง มดแดงหวงมะขามก็มีด้วยไว้เฮ้ย เอาเก็บเข้าไปเก็บเข้าไป นี่ ฝักแก่ฝักอ่อนเอาให้หมดเลย อันไหนฝักแก่ๆแล้วก็ เอาไปปรุงเมนูอื่น เอาไปกินเล่นก็ได้เนาะ แต่อันไหนฝักแก่ๆก็เอ้ยฝักอ่อนๆเดี๋ยวเราจะเลือกมาตำน้ำพริก อยากกินน้ำพริกมะขามอ่อน นี่ รุ่นนี้เออเนี่ยเนี่ยตัวเล็กๆนี่แหละเอามาจิ้มน้ำพริกอร่อยเอ้ย ตัวเล็กๆเนี่ยมันตำน้ำพริก เออ เออวันนี้จัดเต็ม ทั้งผ้าปิดปากทั้งแว่นตา ทั้งหมวกเอามากันไว้ก่อนเพราะว่าฝนมันตก ไม่ได้อะไรหรอกกลัวน้ำค้างเดี๋ยวน้ำค้างมันไอ้นี่ ไม่ต้องดูหน้าสาวดอยแล้วเนี่ย ดูไอ้ที่ดูมะขามเนี่ยจะให้ดูมะขามจะให้ดู <laughs> ที่เก็บมะขามนี่ <laughs> ฝากเตี้ยฝากเล็กฝากน้อยเก็บมาโอ้ยอันนี้อันนี้มดแดงมาเกาะอยู่ไม่เอา มันหวง ขี้เกียจไปยุ่งกับมัน เดี๋ยวจะได้ลบกับใครไม่ลบมันลบกับมดแดงนี่ไม่เอา เฮ้ยสู้มันไม่ไหวหรอก มันกัดทีหนึ่งนั่นกัดแล้วก็ฉี่ใส่อีกต่างหากนะแสบ เฮ้ยนี่มือยาวสาวได้สาวเอา ไม่ต้องใช้ไม้สอยอย่างนี้พอไหวพอไหว เฮ้ยเอาหมด หมดแล้วทีนี้ก็ต้องเข้าสู่โหมดใช้ไม้สอยต่อสิคะ เฮ้ยได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ เดี๋ยวเอาถุงมาใส่ นี่ได้แล้วเดี๋ยวเราย้ายไปเจ้าใหม่ย้ายไปเจ้าใหม่อีกเจ้าหนึ่งคือจะเป็นมะขามหวานแต่ว่าฝักมันจะน้อยกว่านี้ โอเคเดี๋ยวไปกัน มา เดิน เลาะเลาะไปอีกบ้านหนึ่งเดี๋ยวไปขอของป้าอีกบ้านหนึ่ง ไม่รู้แกจะโอเคไหมต้นนี้ เป็นมะขามหวาน ถ้าฝักมันน้อยกว่าฝักมันเล็กกว่า ตำน้ำพริกอร่อย อันนี้ฝักแก่ตำน้ำพริกไม่อร่อย นี่ต้นนี้ต้นนี้เดี๋ยวขอขอเขาก่อน <laughs> บัดต้อยแน่แม่คลายแบงก็หนึ่งแป้ โอเค เดี๋ยวเราอันนี้คลิปไปก่อนเนาะ แค่นี้ก่อนเด้อ อยู่ต่ำๆดูเนาะ อันนั้นป่วยเหรอพูดได้ไหม เดี๋ยวนะ ลองหาดูตรงนู้น ได้มาอีก มาแล้วหนึ่ง นี่ก็มีแต่ฝักแก่ๆอีกแล้วเฮ้ย พอพอพอเดี๋ยวกลับไปหาสอยอยู่แถวบ้านเราต่อ แบบเนี้ยตำน้ำพริกอร่อย มันไม่เปรี้ยวเกินไปแล้วอันนี้เป็นมะขามสายพันธุ์หวานไม่ใช่สายพันธุ์เปรี้ยว แต่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปสอยข้างบ้านต่อ โอเคปะเดี๋ยวเรา เมื่อ อ่ะและแล้วก็กลับมาตายรังที่ต้นมะขามหน้าห้องน้ำเราริมห้วย <laughs> เฮ้ย ไปไล่ลาดตะเวนลาดตะเวนเอาของเพื่อนบ้านจนหมดแล้วไปดูต้นนั้นก็แก่ ต้นนี้ก็แก่โอ้ย อะไรที่เราชอบแก่ๆนี่ไม่ค่อยจะได้นะเหมือนอยากกินมะเขืออย่างเงี้ยอยากกินมะเขือแก่ๆนะไปดูเจ้าไหนก็มีแต่อ่อนๆ ไอ้ที่มะขามนี่อยากได้อ่อนๆมีแต่แก่ๆเฮ้ย ไม่สมดุลนี่ อันนี้มะขามอยู่ริมห้วยข้างบ้านสาวดอยอันนี้เป็นมะขามเปรี้ยว แต่เห็นไหมมะขามแต่ละสายพันธุ์แปลกนะอันนี้แบนๆอันเนี้ยเมล็ดจะไม่ค่อยมีมีแต่ว่ามีน้อย ทีนี้มันจะเป็นมะขามฝักแบนเอามาตำน้ำพริกสุดยอดไม่ต้องแกะเมล็ด <laughs> โอเคทีนี้เราก็ตายรังมาอยู่ตรงนี้แหละพี่น้องจ๋าไม่ต้องไปไหนแล้วฝากตรงนี้ไว้ ไปสอยสอยสอย โอ้ยอีกาฟากห้วยมันก็ไม่รู้มาจากกากากาเลยเนาะนก มันร้องอยู่ฟากห้วยเนาะแหละเออทีเนี้ย ตรงนี้ละคอก็ไม่ต้องเคล็ดมากด้วยเพราะว่าต้นมันต้นมันไม่สูง เราห้อยเอาตรงกิ่งที่มันอยู่ไม่สูง อ้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะปัญหาก็มีอีก แล้วทีนี้ฝักอ่อนก็จะเยอะด้วยตรงเนี้ย ไม่ใช่อะไรหรอกถ้ามาดูตรงนี้ตั้งแต่ทีแรกก็ไม่ต้องไปไหนแต่ว่าทีนี้อยากทดสอบไง อยากทดสอบว่าไปดูของเจ้าอื่นแล้วมันจะเป็นยังไง เฮ้ยไปไปมามาก็กลับมาตายรังอยู่มะขามบ้านเรานี่เองเฮ้ยเนาะ ไม่น่าเลยเรา ไม่น่าเลยเราสิ นี่ฝักแก่ๆก็มี จะเอาแบบไหน เดี๋ยวสาวดอยจะตำน้ำพริกมะขาม เดี๋ยววันวันนี้ตอนนี้กี่โมงเราก็ไม่รู้ว่าไปธุระข้างนอกทันอยู่หรือเปล่าเนาะ ถ้าถ้ารอไปตอนเช้าอีกฝนตกอีกก็ไม่ได้ไปอีกคือเก่า น่าเบื่อช่วงเนี้ย ถามว่าฝนตกมันดีไหมมันก็ดีอยู่หรอก มาสอยมาสอยมา ต้องสอยค่ะเพราะว่ามันสูงเกิน วันนี้สาวดอยพาสอยนะคะสอยค่ะสอยสอยอย่างเดียว เออ เดี๋ยวสาวดอยชอบฝักเล็กๆฝักอ่อนๆเอามาตำน้ำพริก เออ แล้วก็หล่นอีก พอมันหล่นพอมันหล่นมันร่วงแล้วมันก็ เดี๋ยวก็ต้องไล่ไปเก็บเอา นะ เดี๋ยวไล่ไปเก็บเอาค่ะไม่เป็นไรให้มันร่วง เพราะว่ามันไม่ติดไม้ ถ้าขั้วมันหลุดขั้วมันหลุดมันจะไม่ติดไม้ อืม ไปเอาไป เวลาสอยแล้วก็อยากให้ดูอืมเนาะ อ่ะอันนี้ก็ มันก็ไม่พ้นตรงมุมนี้อยู่ดีนั่นแหละ เออเราเห็นกันไหมนะเวลาสอยดอยสอยให้ดูเนี่ย เห็นกันไหมมันก็ไม่เห็นใช่ไหม เออแต่ถ้าสอยถ้าสอยต้นที่มันอยู่ หลักๆที่มันอยู่เตี้ยๆอย่างเงี้ยจะเห็นใช่ไหม สาวดอยก็ว่านะ เห็นแต่ไม้สอยแง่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 อย่างเงี้ยพอละไม่เป็นไรเนาะ เฮ้ย เออ แน่แน่แน่ ต้องใช้สมาธิอยู่เลยแต่มือสั่นก็มันก็ ไม้มันตรงง่ามไม้มันไม่เข้าล็อก ไม่เข้าล็อกอ่ะหล่นอีกแล้วโอ้ยเนาะหอน เฮ้ยโอเคโอเค รู้อย่างนี้เราก็มายืนสอยเอาตรงนี้ตั้งนานละไม่ต้องไปไหนละ เราก็พาเลาะพาลาดตระเวนละ โอ้ย พอก่อน เดี๋ยวก็จะได้รู้ว่าเราไปเดี๋ยวไปไปเก็บเอาที่มันร่วงที่มันหล่น ตอนนี้ก็ได้เยอะแล้วนะ อืมตอนนี้ตั้งกล้องไว้ตากแดด ในถุงนี้จะมีมีมะขามอยู่สามต้นสามสายพันธุ์ ป่ะตอนนี้เก็บเอา เก็บเอาที่มันหล่นหล่นพื้น อันนี้ที่มันหักหักอันไหนมันหักหักเดี๋ยวเราเก็บไว้กินเอง อันไหนที่มันดีๆอยู่เดี๋ยวเราแบ่งเพื่อน ที่มาสอยนี่ก็จะสอยเอาไป เอาไปฝากเพื่อนด้วยนะไม่ได้จะกินเอง ส่วนที่จะฝากเพื่อนนี่ต้องฝากสวยๆหน่อยของเราอ่ะยังไงก็ได้ไม่เป็นไร ของเรามันกินสดของเขานี่กว่าจะ ส่งไปให้ถึงบ้านนี่ไกล ไกลก็ต้องเลือกที่มันไม่ช้ำเอาที่มันสวยๆหน่อยเนาะ เฮ้ย อันนี้คือ ที่มันอยู่ริมห้วยนะ ไปไหนๆก็มาตรงนี้ละไปไปดูริมห้วยกันนิดหนึ่ง แวะมานั่งคุยกันตรงนี้แป๊บหนึ่ง ได้ยินไหมคะเสียงอีกากากาก้าอยู่นั่นน่ะ นี่เอ้ย มานั่งคุยกันอยู่มุมมุมนี้เนาะ เฮ้ย ฮ้อน <laughs> ฮ้อนฮ้อนแล้วก็มาเจอกันในใน ตรงบรรยากาศแบบนี้ นานๆ ตอนนี้เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกไหนๆก็ไหนๆละก็ถือโอกาสมานั่งคุยกัน กลิ่นน้ำโคลนนี่ก็โอ้โห และแล้ว วันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรเยอะเนาะเพราะว่าอันที่จริงสาวดอยพาสาวดอยน่ะพา พามาสอยมะขาม แต่สอยไปสอยมาเออมานั่งคุยกันเฉยเลยเนาะ <laughs> ไปดูไปดูอย่างอื่นต่อ ไปดูมุมอื่นไปดูมุมอื่น นี่ นี่เห็นไหม ปิ้วนี่พามา พามาพามานั่งมุมนี้มานั่งจุดนี้ มันแสงมันจะโอเคขึ้นนิดหนึ่งไหมถ้าเรามานั่งตรงนี้เนาะเออ แล้วก็ได้ดูได้เห็น อยากให้ได้เห็นบรรยากาศของน้ำด้วยแล้วก็ยุงก็เยอะๆด้วยนะ เออแล้วมันก็ กล้อง เอ ไอ คุณกล้อง เอ ไอ นี่เขาก็อยากจะให้เรานั่ง เขาอยากจะให้เราแบบจ้องหน้าเขาด้วยนะถ้าเราไม่จ้องหน้าเขามันก็ มันไม่ค่อยจะโอเค ฮะอ่ะ โอเคแล้วยังคุณ เอ ไอ จ๊ะนี่ ถ่ายกล้องให้ดูนี่ อือฮึอือฮึอือฮึ ปิดปากต่อ ไม่ใช่อะไรหรอก เฮ้ยร้อน โอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้สาวดอยว่ามันยาวเกินไปแล้วแหละก็พาว่าด้วยพามาสอยมะขามเก็บมะขามอย่างเดียวเนาะ ไม่มีอะไรแล้วก็แวะพามาชมมาอัปเดตน้ำห้วยตอนนี้ฝนหยุดแล้วแดดออกแล้ว สาวดอยก็ไม่รู้ว่าถ้าสาวดอยจะออกไปธุระต่อเนี่ยมันจะมันจะทันไหมตอนนี้มันก็น่าจะ ไม่รู้กี่โมงแล้วบ่ายสองหรือบ่ายสามแล้วถ้ามัน กว่าจะไปขับรถไปถึงแล้วก็ทำธุระเสร็จก็อาจจะไม่ทันก็อาจจะต้องรอลุ้นพรุ่งนี้เช้าเนาะ รอลุ้นพรุ่งนี้เช้าก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ยก็ นั่นแหละถ้ามันไปไหนไม่ทันก็ไม่ต้องไป เดี๋ยวสาวดอยก็คงจะไปหาซื้อปลาทูนึ่งสักแพ็คหนึ่ง ที่ร้านค้าเขาก็น่าจะกลับมาแล้วแหละซื้อปลาทูนึ่งก็จะเอามาตำน้ำพริกกินซะเลยเดี๋ยวก็ทำคลิปให้ดูเนาะมาตำน้ำพริกกินกับสาวดอยนะคะ โอเคค่ะก็สำหรับ สำหรับคลิปนี้อันที่จริงมันก็ยาวเกินไปนะสาวดอยก็รู้ว่ามันยาวเกินไปเนาะ แต่ก็ ไม่เป็นไรเนาะ ใครจะดูแค่ไหนอะไรยังไงสาวดอยก็ไม่ได้ซีเรียสวันนี้เอาผ้ากันเปื้อนมาใส่ด้วย <laughs> ผ้ากันเปื้อนรุ่นพิเศษ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก subscribe ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสาวดอยสตอรี่ตลอดมา ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รักก็กดไม่รักก็กดเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดอยได้นำเสนอคลิป วิถีชีวิตบ้านๆของสาวดอย ไปได้อีกเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะอยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนสิ้นเสมอแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ